เคยลองสังเกตกันไหมครับว่า ใบไม้แห้งๆ ที่เราเห็นว่าเป็นขยะเกลื่อนพื้นเนี่ย มันอาจจะเป็นแหล่งรายได้แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าของแบบนี้จะกลายเป็นทองได้ยังไง ฟังดูเหมือนไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่ถ้าบอกว่าใบไม้แห้งที่คนส่วนใหญ่กวาดทิ้ง สามารถสร้างรายได้เป็นร้อยเป็นพันบาทต่อเดือนได้ละครับ เออ มันเรื่องจริงนะ เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน นี่แหละครับคือความต่างของมุมมองแบบสุดขั้วเลยสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยใบหูกวางแห้งก็คือขยะดีๆ นี่เอง แต่สำหรับคนที่อยู่ในวงการคนเลี้ยงปลาแล้วแล้วก็โอ้โห มันคือสมบัติล้ำค่าเลยนะ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของโอกาสทางธุรกิจที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ทีนี้มูลค่าของใบหูกวางเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับเลยแหละ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าในใบไม้แห้งๆเนี่ยมันซ่อนความลับอะไรเอาไว้ หัวใจสำคัญของใบหูกวางเลยนะครับ ก็คือสารที่เรียกว่าแทนนินนี่แหละ พอเราเอาไปแช่ในน้ำปุ๊บนะ มันก็จะค่อยๆ ปล่อยสารนี้ออกมาทำให้น้ำกลายเป็นสีชาอ่อนๆ ซึ่งสภาพแวดล้อมแบบนี้แหละครับ ที่พวกปลาเขตร้อนเนี่ยชอบมาก และนี่ก็คือ สาม ประโยชน์หลักๆ เลยนะ ที่ทำให้คนเลี้ยงปลาต้องยอมจ่ายเงินซื้อ หนึ่ง เลยคือช่วยลดความเครียดให้ปลา สอง คือมันเป็นเหมือนยาปฏิชีวนะจากธรรมชาติเลย แล้วก็ สาม ช่วยปรับสภาพน้ำแบบไม่ต้องพึ่งสารเคมีแรงๆเลยครับ โดยเฉพาะเลยนะสำหรับคนที่เลี้ยงปลาสวยงามยอดฮิตอย่าง ปลากัด ปลาเทวดา หรือว่าปลาดิสคัสพวกนี้จะได้รับประโยชน์จากใบหูกวางแบบเต็มๆเลย ซึ่งนี่แหละครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเลย โอเค พอเรารู้แล้วว่ามันมีค่าขนาดไหน ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วเราจะเปลี่ยนใบไม้ร่วงๆให้กลายเป็นเงินได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ มาดูสี่ขั้นตอนง่ายๆนี้กัน กระบวนการมันง่ายมากๆเลยครับ เริ่มจากเลือกใบที่มันสมบูรณ์บูรณ์นะ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาด จากนั้นก็เอาไปตากแดดให้แห้งสนิท สุดท้ายก็คือคัดเกรดก่อนจะเอาไปขาย บอกเลยว่าใครๆก็ทำได้จริง ๆ ครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้ว ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ เราจะเอาใบหูกวางไปขายที่ไหน แล้วมันจะทำเงินได้สักเท่าไหร่กันเชียว มาดูกันเลย ดูตัวเลขนี่สิครับ ใบหูกวางแห้งคุณภาพดีๆ แค่หนึ่งแพ็คเนี่ย ขายได้ในราคา ร้อยถึงสามร้อย บาทเลยนะ แล้วลองคิดดูสิครับ ถ้าแถวบ้านมีต้นหูกวางอยู่แล้ว ต้นทุนก็แทบจะเป็นศูนย์เลย ส่วนช่องทางการขายเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดออนไลน์อย่าง Shopee Lazada หรือจะเป็นในโซเชียลมีเดียตามกลุ่ม Facebook ของคนรักปลา จะเอาไปฝากขายตามร้านปลาสวยงามแถวบ้านก็ได้ หรือถ้าใครทำจริงจังนะ ตลาดต่างประเทศก็ไปได้เลยครับ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่ต้องย้ำกัน นั่นก็คือคุณภาพ ความสำเร็จของธุรกิจนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าล้วนๆเลย และนี่คือข้อควรระวังแบบเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามเลยนะ ห้ามใช้ใบไม้ที่ยังชื้นๆอยู่ หรือใบที่มันปนเปื้อนดิน สกปรก แล้วก็ใบไม้จากแถวๆที่เขาใช้ยาฆ่าแมลง หรือถ้าดมแล้วมีกลิ่นเหม็นอับ พวกนี้ห้ามเด็ดขาดเพราะมันอาจจะเป็นอันตรายกับปลาได้ จำไว้เลยครับว่าความสะอาดกับความปลอดภัยเนี่ยคือหัวใจสำคัญที่สุด เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการหาเงินอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังสอนให้เรากลับมามองสิ่งต่างๆ รอบตัวเราในมุมใหม่ ๆ ด้วย มาดูบทสรุปของเรื่องนี้กันครับ มีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ ก็คือ ของที่คนกวาดทิ้ง อาจคือทรัพย์ของคนรู้ ใบหูกวางแห้งนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลย ว่าของที่คนหนึ่งมองว่ามันไร้ค่าเนี่ย มันอาจจะเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า เอ๊ะ นอกจากใบหูกวางแล้วเนี่ย มันยังมีขุมทรัพย์อะไรอีกบ้างนะ ที่มันซ่อนอยู่รอบๆตัวเราโดยที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตเลย ลองมองไปรอบๆตัวดูนะครับ ไม่แน่ว่าโอกาสทางธุรกิจครั้งใหญ่อาจจะอยู่ตรงหน้าเราแล้วก็ได้
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ